สวัสดีครับผมสวัสดี FC ฝั่งไทยฝั่งลาวสู้ผู้สู่คนนะครับเด้อ ตอนนี้แอดกะขีมาให้แนวทางลาวพัฒนาของ ปู่โคราชกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ขอมารับมาส้มขอเบิ่งแนวทางนำกันพี่น้อง อันนี้คือลาวพัฒนาปู่โคราชเด้อครับเด้อ แต่มักกระจัดตะขัดกระพานได้ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง งวดวันศุกร์ที่ 6ลาวพัฒนา ปู่ คือหางสั่นแท้ สระโอก็ได้ ปู่โคราช ปู่โคราชงวดนี้ให้มา9คู่ บนล่าง บน ล่าง บนล่างวิ่ง บนล่างวิ่งลูด9บนล่างวิ่งลูด9เด้อพี่น้องเด้อ9จับคู่8 4 8 5
ผู้ใดต้มลูกชิ้นให้หมดวะ
8 6 8 6เด้อพี่น้องเด้อ 8 4 8 5 8 6 ที่นี่ก็หลักเก้าเลขวิ่งลูดบนล่างให้เก้าบาทก็มาเบิ่งหลักเก้ากันนะครับเด้อ หลักเก้าก็9 4 9 5
แม่
9 6
กินแบบสมหัว
0หลัก0ก็ 0 4 0 5 0 6พี่น้องมักตัวไหนก็จัดได้นะครับเด้อ ก็จะลืมกลับตัวนะพี่น้องกลับตัวน้ำ บนล่างวิ่งลูดเก้าบนล่างวิ่งลูดเก้า บนล่างให้วิ่งลูดเก้า ส่วนตัวเน้น ก็ให้เน้นอยู่ที่ เน้นติดเก้าพี่น้องเน้นติดเก้า 9 9 4 9 5พี่น้องเฮามัก ก็ตามบ่มักก็ผ่านได้เด้อครับเด้อ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ลาวพัฒนา วันศุกร์ที่6 มกราคม 2565บนล่างวิ่งลูด9ปู่โคราช จะมี8 4 8 5 8 6แล้ว9 4 9 5 9 6 0 4 0 5 0 6พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อถ้ามักกะจัดตะคัดกะพาน ส่วนตัวเน้นก็มี 94 95 96 ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นเด้อ พิจารณาเบิ่งให้ดีๆ สองทุ่มครึ่ง วันศุกร์ที่ 6 ขอให้รวยๆเฮงๆ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ ค้าขายสิ่งใดก็แนวใดก็ขอให้เจริญเจริญ ขายดีขึ้นเนี่ยเทน้ำเททานี่เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้รวยๆเฮงตลอดปีตลอดไป พี่น้อง ตามนี้ครับผมลาวพัฒนาปู่โคราช วันศุกร์ที่ 6 มกราคม 2565 เลขกระบหลายคู่เก้าคู่เก้าหางบนล่าง พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง สองทุ่มครึ่ง ของวันศุกร์ที่ 6 ก็ขอให้รวยๆแห้ง โชคๆมันๆ สู่ผู้สู่คน ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ เพิ่งเริ่มต้นก็ขอให้ โชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งขอให้อยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไปเงินไหลน่องทองไหลมา คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีสุข ตลอดปีตลอดไป ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพชรพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้สบายดีครับผม